ครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก กลุ่มหมูป่า ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมา พามาชมหมูนะครับ ที่ อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนี่พ่อพันธุ์หลักครับตัวนี้ นี่กำลังผัดขนนะครับถ่ายขนใหม่ นี่รู้สึกว่าจะเป็น ขนที่3แล้วครับที่ผัดขน ที่ถ่ายขนนะครับ นี่ตัวนี้จะสวยมากครับจะเป็นหมูป่า เลือดสูงนะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น เลือดสูงเหมือนกันครับตัวนี้ ครับ เลือดสูง นี่ครับเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นลูกๆของเขานะครับ ไอตัวใหญ่ๆนั้นจะประมาณอายุประมาณ2เดือนครับ2เดือนกว่าๆ2เดือนถึง3เดือน นี่เจ้าหล่อใหญ่ อย่าทำพ่ออย่าทำพ่อมานี่เรา เชื่องนะครับค่อนข้างเชื่อง เลี้ยงด้วยความรักครับเขาจะเชื่องกับเรานะ เพื่อนๆนี่ รอเจ้าหล่อใหญ่ จากหนองบัวลำพูนะครับตัวนี้ ผมซื้อมาได้ประมาณ จะเข้า2ปีแล้วครับตัวนี้ หมายถึงว่าซื้อมานะครับแต่อายุเขาน่าจะ3ปีแหละครับตัวนี้เจ้าหล่อใหญ่เดี๋ยว ถ้าขนมัน เต็มแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับตัวนี้จะสวยตอนนี้เขาผัดขนใหม่ จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆครับปลาเลือดสูงนะครับตัวนี้ ครับ นี่จะพาไปดู อันนี้คุณแม่ท้อง3อันนี้คุณแม่ ท้อง3เหมือนกันครับตัวนี้ นี่ครับสวยๆนะครับเพื่อนๆสมาชิก นี่ครับ เจ้าหล่อนี่ก็ให้เกาตลอดเลยชอบเลย ครับถ้าเราเลี้ยงด้วยใจรักเขาจะรักเรานะครับหมู ครับถ้าเลี้ยง ด้วยใจรัก จะเลี้ยงได้นานนะครับถ้าไม่ชอบ ถ้าเลี้ยงด้วย เห็นเขานิยมเลี้ยงก็เลี้ยงตามเขาจะเลี้ยงได้ไม่ค่อยนานนะครับ เพราะว่าจะเบื่อง่ายเนาะ <laughs> ถ้าเลี้ยงด้วยความรักเลี้ยงด้วยใจรัก ทำอะไรก็ดีครับจะสบายใจนะพี่เนาะ ครับนี่ผมว่างๆผมก็มา เล่นที่สวน ดูหมูป่าดูไก่ดู ดอกไม้อะไรของผมไปเรื่อยแล้วครับ เอาที่เราสบายใจแล้วก็ ทำครับเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นลูกๆของเจ้าหล่อใหญ่นะครับลูกๆของเจ้าหล่อใหญ่หมดเลยนะครับพวกที่วิ่งอยู่นี่ นี่ครับ ลูกๆเราๆรุ่นนี้มีประมาณ63ตัวนะครับ รุ่นนี้ ถ่ายอาจจะไม่ค่อยฝีมือนะครับเพื่อนๆ ก็ อยากมาให้ชมกันครับแต่ผมถ่ายไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ต้องขออภัยด้วยนะครับ มือใหม่ครับ นี่จะเป็นป่าเลือดสูงนะครับ พวกนี้จะเป็นป่าเลือดสูง เพราะว่าป่าเลือดร้อยนี้ผมลองเลี้ยงแล้วเลี้ยงยากครับ เลือดร้อยผมก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายลงให้ชมนะครับ นี่ก็จะเป็นคุณแม่ท้องสองนะครับไอตัวนี้เป็นคุณแม่ท้องสอง ตัวนี้เป็นเหมยล็อกนะครับตัวนี้ใหญ่น้ำหนักประมาณ100 กิโลครับ ตัวนี้สวยๆเลยครับ น้ำหนัก100 กว่ากิโล นี่ก็จะเป็น อันนี้เป็นเหมยป่านะครับตัวนี้เป็นเหมยป่าให้ลูกดกครับสายพันธุ์ เหมยซานนี้ให้ลูกค่อนข้างที่จะดกครับ หลายตัวครับ ให้ลูกดกแล้วก็เลี้ยงลูกดีครับลูกสมบูรณ์ตัวโต ครับ